สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแนวทางการจัดการธุรกิจ ร้านอาหาร ที่ผสานแนวคิดความยั่งยืน และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้
โดย
บี ซี จี Model บี ซี จี Model เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ประกอบการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในธุรกิจร้านอาหารที่มีความซับซ้อนจะเป็นด้านวัตถุดิบการผลิตและการบริการทางที่ยั่งยืนจึงมีความสำคัญอย่างในการสร้างธุรกิจให้มั่นคงและเป็นที่ยอมรับในระยะยาว
ภาพ ไม่ว่า แนว ยิ่ง
หนึ่ง ด้านวัตถุดิบ
หนึ่งค่ะ เลือกใช้วัตถุดิบอินทรีย์ค่ะ และปลอดสารพิษ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าค่ะสองนะคะก็คือสนับสนุนเกษตรกรท้องถิ่นค่ะ โดยการซื้อผลผลิตตามฤดูกาลค่ะ ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยลดต้นทุนการขนส่งนะคะ ก็คือยังจะช่วยกระจายรายได้ให้กับชุมชนอีกค่ะ
สามนะคะ ลดการใช้วัตถุดิบนำเข้าที่มีคาร์บอนฟุตปรินท์สูงนะคะ หันมาใช้วัตถุดิบที่หาได้ในประเทศแทน เช่น การใช้ผักพื้นบ้านหรือผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ สี่นะคะ จัดการวัตถุดิบอย่างมีประสิทธิภาพ ลดของเสียจากครัว เช่น การใช้เศษผักในการทำซุป หรือนำเปลือกผลไม้ไปทำปุ๋ยนะคะ
สอง ด้านกระบวนการผลิต
ลดของเสียของอาหาร โดยการควบคุมปริมาณวัตถุดิบให้เหมาะสมกับความต้องการและการใช้ทุกส่วนกับวัตถุดิบให้เกิดประโยชน์ สอง จัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ แยกขยะรีไซเคิล นำเศษอาหารที่เหลือนำมาเป็นปุ๋ยหมัก และลดการใช้บรรจุภัณฑ์เป็นพลาสติก
สาม ลดการใช้พลังงานและทรัพยากรผ่านการติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้า เช่น เตาแม่เหล็กไฟฟ้า และติดตั้งระบบหมุนเวียนน้ำ เช่น การนำน้ำฝนกลับมาใช้ สี่ ใช้พลังงานหมุนเวียน เช่น ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้า ห้า ควบคุมการปล่อยคาร์บอน โดยลดการปรุงอาหารที่สร้างมลพิษสูง เช่น การทอดในน้ำมันปริมาณมากหรือการเผาถ่าน
สาม ด้านการบริการ
หนึ่ง ส่งเสริมการใช้ภาชนะที่สามารถย่อยสลายได้ เช่น การใช้กล่องอาหารที่ทำมาจากเยื่อกระดาษ หรือพลาสติกชีวภาพสำหรับอาหารที่สั่งกลับบ้าน สอง สนับสนุนการลดพลาสติก โดยการมอบส่วนลดให้กับลูกค้าที่นำแก้วหรือกล่องอาหารมาเอง
การบริหารธุรกิจร้านอาหารโดยใช้หลัก บี ซี จี Model ร่วมกับแนวคิดความยั่งยืนนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงการแค่มุ่งหวังผลกำไรแต่เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นการที่เราสร้างธุรกิจเพื่อความยั่งยืน แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมอีกด้วยค่ะ โดยอย่างที่เราได้กล่าวไปนะคะ ก็จะมีด้วยกัน สาม ประการนะคะ นั่นก็คือด้านวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบก็จะต้องมาจากแหล่งที่มีความยั่งยืน พร้อมทั้งสนับสนุนเกษตรกรชาวไทยค่ะ ด้านที่สองนะคะ ก็คือกระบวนการผลิตนะคะ เราควรที่จะทำการผลิตอย่างมีคุณภาพ ลดของเสีย แล้วก็ใช้พลังงานให้รู้คุณค่าค่ะ ด้านที่สามนะคะ ก็คือด้านการบริการนะคะ เราควรจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าพร้อมทั้งปลูกฝังแนวคิดความยั่งยืนลงไปด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ธุรกิจร้านอาหารไม่ได้เป็นเพียงแต่ธุรกิจที่มุ่งหวังผลกำไร หรือมีเพียงแค่การปรุงอาหารให้อร่อยแต่เพียงเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นกำลังสำคัญในการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม พัฒนาแนวคิดความยั่งยืน และก็สนับสนุนชุมชนอีกด้วยค่ะ